สวัสดีค่ะ น้ำส้มจากร้านลูกไม้วิภานะคะ คลิปนี้เป็นรหัสสินค้าที่ 904 ค่ะ 904 ส้มใส่รหัสไว้ให้ด้านบนซ้ายมือตลอดทั้งคลิปนะคะ ช่องทางการติดต่ออยู่ด้านบนขวามือไม่ว่าจะเป็น LINE ID มีตัวแอดนำหน้าแล้วก็ VIPA วิภาเป็นตัวพิมพ์เล็กภาษาอังกฤษแอดอันนี้เท่านั้นแอดเบอร์ไม่ได้นะคะ แต่ถ้าคุณแม่ไม่สะดวกไลน์ไม่เป็นไรเลย โทรมาสั่งก็ได้โดยแจ้งรหัสคลิปที่ 904 และตามด้วยสีที่ต้องการค่ะ ตัวที่ส้มใส่อยู่นี้นะคะจำไม่ได้แล้วว่านานเท่าไหร่แล้วที่น้องมานะคะ แต่ว่ามากี่รอบกี่รอบก็ขายดีมากๆ รอบนี้เวียนมาให้แล้วแถมราคาปรับราคาลงให้นิดนึงอีกต่างหากนะคะ รุ่นนี้งานสวยมาก งานคือแบบว่านี่เลย งานเป๊ะแบบเป็นแบบที่แบบเป็นเป๊ะเวอร์ไปดูทางการมากนะคะ ตัวนี้นะคะคุณแม่คะเป็นบอกเนื้อผ้าก่อน น้องเป็นเนื้อผ้าฝ้ายผสมคอตตอนค่ะ เป็นเนื้อผ้าผสม ไม่ใช่เนื้อผ้าแบบชิ้นเดียว เป็นเนื้อผ้าผสม ดึงข้อดีจากทั้งฝ้ายและก็คอตตอนมาผสมกัน ฝ้ายเนี่ยเขาจะมีความแบบว่ามีน้ำหนักประมาณนึง แล้วก็ระบายอากาศได้ดี ใส่แล้วแบบแน่นๆมีเนื้ออะไรเงี้ย คอตตอนมันจะบางเบาเรียบใช่ไหมคะ แต่ว่าฝ้ายเนี่ยข้อเสียเขาคือเขาจะมีแบบความสักๆผิว เราก็เลยแบบว่าทำให้มันแบบเรียบๆเหมือนคอตตอนนะคะ แต่ว่าคือมีน้ำหนักแล้วระบายอากาศได้ดีเหมือนฝ้ายนะคะ คือรุ่นนี้เนื้อผ้ามันแบบนี้เลย เห็นไหมคะ มันจะผิวสัมผัสมันจะเรียบๆเหมือนคอตตอน แต่ว่ามีน้ำหนักเหมือนฝ้าย มันไม่ได้แบบปลิวๆเหมือนคอตตอนนะคะ ใส่แล้วก็คือไม่ได้ร้อนระบายอากาศได้ดีเหมือนฝ้ายนั่นแหละนะคะ ซึ่งราคารุ่นนี้ปกติอะส้มอะจะขายรูปแบบที่มันเป็นรูปแบบนี้นะคะ ซึ่งรูปแบบมันจะดูทางการนิดนึงสำหรับตัวนี้ก็คือน้องจะเป็นงานคอจีน งานคอปก งานคอจีน แล้วก็ผ่าติดกระดุมหน้าแขนนี้ แล้วก็มีลายปากปกติจะ790 บาทปกติจะ790 บาท แต่ว่าวันนี้ช่วงนี้นะคะ ด้วยความที่เป็นภาวะช่วงนี้อย่างที่ทุกคนรู้กันอยู่ เอาแค่750 บาทพอ ก็คือแบบลงมาให้นิดนึง ก็ถือว่าโอเค ลงมาให้แล้วนิดนึงนะคะ เหมือนเดิม 750 บาท แต่ว่าถ้าโอนชำระจะส่งให้ฟรีค่ะ ถึงหน้าบ้านเลยฟรีค่ะ ถ้าโอนส่งฟรี ถ้าเก็บปลายทางบวก 50 บาทนะคะ 750 บาทได้งานที่แบบดูดีขนาดนี้เลย คุณแม่เหมือนงานตัวละพันกว่า เหมือนตัวละ1,000 2,000 3,000 4,000 5,000ได้เลยนะคะ เพราะว่ารูปแบบเขาค่อนข้างจะมีรายละเอียดกันค่อนข้างเยอะ แล้วเนื้อผ้าคือ firm อยู่ทรง มันมีน้ำหนักเหมือนฝ้ายไง มันก็เลยจะ firm อยู่ทรงแบบนี้ ซึ่งใส่ในโอกาสที่เป็นทางการได้เลย ใส่ทำงาน ใส่ในโอกาสที่แบบจริงจังทางการได้เลย หรือว่าใส่ไปเวทเที่ยวอะไรเงี้ยได้อยู่แล้วนะคะ ใส่ได้หลายโอกาสแล้วก็ค่อนข้างที่แบบดูดีเลยนะคะ ตัวนี้แค่ 750 บาทเท่านั้นได้ลายปักสวยๆแบบนี้ด้วย ไซส์รุ่นนี้เป็น free size อกเสื้อ 44 นิ้ว วัดจากรักแร้ซ้ายมารักแร้ขวา อกเสื้อเนี่ยได้ 44 นิ้ว ขอคุณแม่อกจริงไม่เกิน 42 นิ้วใส่ได้ สำหรับความยาวจากจุดนี้จนถึงชายเสื้อค่ะ อยู่ที่ 22.5 นิ้วนะคะ ก็ประมาณสะโพกบน ประมาณสะโพกบน เป็นความยาวที่กำลังเหมาะกับรูปแบบเขา คือรูปแบบนี้ถ้ามันยาวก็คงไม่ใช่ มันก็คงไม่ใช่เสื้อเรา มันดูไม่เหมือนเสื้อเราแล้วมันดูยาวคุ้มโคร่งไปเนาะ ก็คือจะประมาณสะโพกบนแบบนี้นะคะ คุมขอบกางเกงกระโปรงนะคะ แต่ว่าไม่ได้แบบเติ่งขนาดนี้นะ ประมาณแบบเนี้ยค่ะ เนี่ยลงมาแบบประมาณสะโพกบนเลยสุภาพเรียบร้อยอยู่นะคะ บอกเลยว่าเป็นรูปแบบที่สุภาพเรียบร้อยในราคาแค่ 750 ไม่ต้องไปเสียเวลาไปเดินไปซื้อผ้าแล้วก็ไปสั่งตัดแล้วก็รอคิวอีกแล้ว อันนี้คือพร้อมส่งไปเลยนะคะ รุ่นนี้มีมาให้ 10 สี เดี๋ยวขึ้นชาร์ตสีไว้ให้ มีให้ 10 สีเลย เดี๋ยวหนูเปลี่ยนให้ดูแค่ประมาณ 3 สีพอนะคะ เพื่อว่าให้ดูทรงว่าเป็นประมาณนี้นะคะ 10 สี เดี๋ยวเราก่อนที่เราจะไปดูสี เดี๋ยวขอน้ำส้มพาดูแบบ แล้วก็ดูลายปักแป๊บหนึ่งนะคะ ตัวนี้นะคะงานน้องจะเป็นงานคอจีนนะคะ งานก็เป็นงานคอจีนแบบนี้นะคะ คอสวยเห็นไหมล่ะ คอแบบโอ้สวยอ่ะ อันนี้คือแบบไปรีดหนูรีบรีบเนาะ มันจะเป็นแบบสั่นนิดนึงนะคะ แต่ว่ามันก็เชิดเชิดขึ้นนิดนึงอ่ะ โอบเชิดนะคะ แบบนี้นะคะ คอสวยเลย นี่ปิดกำลังดี ไม่ทำให้เราดูตัน แล้วก็ไม่ทำให้แบบดูอะไรเลย เนี่ย แล้วก็ไม่รำคาญด้วย เนื้อผ้าเขามันไม่ได้แข็งไงนะคะ แล้วก็ผ่าติดกระดุมหน้า ซึ่งกระดุมใช้เป็นกระดุมจีนให้แบบนี้ ก็คือใช้งานได้จริงทุกเม็ดนะคะ กระดุมจีนให้ แขนกระบอกนะคะ ตัวนี้ก็เหมือนกับปลายบานนิดนึง กระบอกปลายบานนิดนึง ใหญ่นิดนึง แต่ว่าไม่ได้ใหญ่เกินจนละน้ำแกงขนาดนั้นนะคะ ก็คือสามารถใช้ชีวิตในประจำวันได้แบบปกติใดๆนะคะ ก็คือบานให้มันดูแบบภูมิฐานแล้วก็สง่า แล้วก็มีลายปักในส่วนของตรงแขนนะคะ ทั้งแขนให้เลยแบบนี้นะคะ ใหญ่ๆเบิ้งๆเลยทั้งสองข้าง ซึ่งลายปักเอาสีขาวเป็นตัวอย่าง ลายปักจะอยู่ในส่วนของตรงแขน แล้วก็ตรงขอบกระเป๋า ลายปักจะคล้ายได้เป็นลายนี้คล้ายกับลายโบฮีเมียนแบบนี้ ได้เป็นลายนี้นะคะ ซึ่งสีจะเหมือนกันเลย แล้วก็คือจะเป็นลายนี้นะคะ ปักมาให้งานปักแน่น แล้วก็สวย แล้วคือขนาดกำลังดีอ่ะ มันตรงตัวเสื้อก็คือจะสุภาพเรียบๆเนาะ แล้วก็เห็นแค่ตรงลายปัก อันนี้คือแบบเป็นงานแบบดูดีควรค่ากับการเก็บในตู้เลยรุ่นนี้นะคะ ราคาจึ้งด้วย 750 นะคะ แล้วก็มีกระเป๋าให้ กระเป๋าจะอยู่ด้านขวามือนะคะ ซึ่งใช้งานได้จริง ก็ประมาณหนึ่งก็คือไม่ได้ใหญ่มาก ก็คือเหมาะกับตัวเสื้อเขานั่นแหละนะคะ แล้วก็มีขอบกระเป๋าอ่ะ ก็คือจะเป็นงานปักลายเดียวกับตรงแขนแบบนี้ให้นะคะ เวลาใส่แล้วก็จะออกมาลักษณะประมาณนี้ สุภาพเรียบร้อยดูดีดูเป็นคุณนายในราคาแค่ 750 บาทเท่านั้นนะคะ 750 บาท อันนี้คืองานด้านหน้า ด้านข้างผ่าสะโพกให้นะ ผ่าสะโพกให้นะคะ แล้วก็อันนี้คืองานด้านหลัง ทีนี้เรามาไล่สีนะคะ เดี๋ยวน้ำส้มอธิบายสีแล้วก็ดูสีไปพร้อมกัน สีแรกตัวที่1 สีด้านบนซ้ายมือตัวใหญ่ตัวที่1นั้นคือสีขาวปักลายนะคะ ปักสี มันจะมีขาวปักสีกับขาวปักขาวนะคะอ่ะคุณแม่ขาวปักสีตัวที่1นะคะสีขาวปักสีตัวที่2สีเขียวน้ำทะเลอันนี้ขายดีที่สุดเหมือนกันเดี๋ยวหนูใส่ให้ดูสี2สวยนะคะสีที่2ลายปักตรงแขนเขาจะออกโทนเขียวด้วยเห็นไหมคะสีที่2สีเขียวไล่ลงมาสีที่3สีชมพูค่ะตัวนี้จะออกชมพูโอรสนะคะสีชมพูโอรสเดี๋ยวหนูใส่ชื่อสีไว้นะสีที่3สีชมพูโอรสสีที่4ถัดมาจะเป็นสีแดงเลือดนกค่ะออกแดงเลือดนกนะคะแล้วก็สีต่อมาเป็นขาวปักขาวอันนี้ขาวล้วนใครอยากได้งานขาวล้วนรุ่นนี้เลยเพราะว่าถ้าอันนี้เป็นแบบที่แบบเป็นแบบสุภาพไงเผื่อใครอยากได้ขาวล้วนไปทำงานบุญงานอะไรเนาะแต่มีลายปักให้เหมือนกันนะคะจะเป็นปักขาวให้ ซึ่งของจริงจะเห็นลายปักนะคะมันจะออกสีมันจะออกแบบสีด้ายที่ปักกับสีผ้ามันจะมีความต่างกันอยู่แล้วก็คือมันจะเป็นขาวปักขาวสวยเหมือนกันแล้วก็สีต่อมาเป็นสีเหลืองนะคะเป็นสีเหลืองอันนี้ออกเหลืองเปลือกกล้วยหรือเหลืองปวกมะม่วงสุกประมาณนั้นและก็สีต่อมาสีดำนะคะดำล้วนดำสนิทอันนี้ใส่เป็นงานขาวดำได้เลยสุภาพเรียบร้อยด้วยแบบเขาแล้วก็ใช้ไหมดำปักให้ด้วยนะคะดำล้วนดำสนิทสีถัดมาเป็นสีส้มค่ะสีส้มอันนี้ออกแบบพูดได้เต็มปากเต็มคำว่าสีส้มเลยมันจะมีความเป็นส้มแบบเป็นสีส้มเลยนะคะอันนี้นะคะไม่ใช่ออกชาไทยตุ่นเนาะอันนี้สีส้มเลยสีนี้ก็สวยอะ อันนี้ก็สวยอะลืมนะมาน่าหยิบสีนี้มาใส่ให้ดูเนาะแล้วก็สีต่อมานะคะอันนี้จะเป็นสีเนื้อนะคะสีเนื้อหรือสีน้ำตาลอ่อนก็คือสีที่หนูใส่มาเปิดคลิปค่ะสีเนื้อหรือสีน้ำตาลอ่อนถ้าเป็นเนื้อก็เป็นเนื้อเข้มๆเลยอะอันนี้เอาเรียกน้ำตาลอ่อนละกันนะคะสีนี้ ชอบไงก็เลยใส่มาเปิดคลิปสีน้ำตาลอ่อนค่ะสีสุภาพเรียบร้อยก็คือสีที่หนูใส่อยู่นะคะสีเนื้อหรือสีน้ำตาลอ่อนและสีสุดท้ายสีชมพูค่ะอันนี้เป็นชมพูกลางๆไม่อมม่วงหรืออมส้มนะคะถ้าชมพูโอรสจะเป็นด้านบนนะคะอันนี้สั่งชมพูเฉยๆชมพูย้ำนะคะคุณแม่คะดูจากหน้าจอนะชมพูย้ำนะคะชมพูมันจะมี2เฉดที่ใกล้กันโอรสชมพูโอรสกับชมพูเฉยๆนะคะนะเดี๋ยวเราใส่ชื่อสีไว้ให้ด้วยค่ะโอเคหนูยืนให้ดูสีน้ำตาลอ่อนนะคะเดี๋ยวส้มไปใส่สีขาวกับสีเขียวให้ดูอีก3สีค่ะ อันนี้สีน้ำตาลอ่อนค่ะ750 บาทเท่านั้น750 บาทเท่านั้นได้เสื้อแบบนี้ไปเลย ค่ะตัวนี้จะเป็นสีขาวปักสีนะคะขาวมี2เฉดขาวปักสีกับขาวปักขาวล้วนนะคะสำหรับตัวนี้หนูนั้นไม่ได้ใส่ขาวให้ดูนานแล้วก็เลยเลือกที่จะใส่สีขาวปักสีให้ดูค่ะอันนี้สีขาวปักสีนะคะเป็นอะไรที่แบบเป็นขาวสว่างเลยอะตัวนี้แล้วก็คือปักสีซึ่งมันจะมีความแบบเป็นปักลายแบบโบฮีเมียนแล้วคือมันเป็นสีสันเนาะส้มว่าตัวนี้สีสวยนะคะหนูก็เลือกที่ใส่สีนี้ให้ดูนี่แล้วหันข้างในฝั่งที่ตรงเห็นตรงกระเป๋าให้ดูด้วยนะคะกระเป๋าอยู่ด้านขวามือนะคะก็จะเป็นแบบนี้นะคะรูปแบบตัวนี้คือแบบว่าใครที่ชอบงานเรียบหรูดูโก้ดูแพงตัวนี้เลยเพราะว่าตรงกลางอะไม่มีแบบเป็นเรียบๆเนาะบางคนชอบแบบงานเรียบๆแต่ดูโก้อ่ะรุ่นนี้เลยปักแบบ จึ้งๆแค่ตรงแขนกับตรงกระเป๋าแค่นั้นเองนะคะนี่แล้วก็เนื้อผ้าคือ firm อยู่ทรงเหมือนไหมผ้าฝ้ายอะค่ะแต่ผิวสัมผัสคือแบบเรียบรื่นเหมือน cotton นะคะ750 บาทรุ่นนี้เลยค่ะ สีขาวปักสีนะคะสีขาวปักสีค่ะ อันนี้คือมีความแบบถามว่ามันระบายอากาศได้ดีไหมระบายอากาศได้ดีด้วยแล้วก็ถามว่ามันแบบสมมตินะคุณแม่ใส่ไปโรงพยาบาลอย่างเงี้ยอันนี้เอาอยู่นะคะเพราะว่าบางทีแอร์โรงพยาบาลมันหนาวอันนี้จากประสบการณ์จริงแบบว่าเวลาพ่อแม่ไปโรงพยาบาลอะไรเงี้ยก็คือเป็นเหมือนกันบางทีพ่อต้องใส่แจ็คเก็ตเพราะว่าแอร์โรงพยาบาลมันหนาวค่ะเวลาไปนั่งรอหมอคุณแม่ไปหาหมอกันรุ่นพวกนี้ใส่ได้ไม่ต้องใส่อะไรคลุมเลยเพราะว่ามันค่อนข้างจะก็ได้อยู่นะอยู่ในห้องแอร์นะคะก็เชียร์เหมือนกันรุ่นนี้สุภาพด้วยนี่ค่ะ750 บาทเท่านั้นรหัส904ค่ะ เขียวน้ำทะเลค่ะสีเขียวน้ำทะเลซึ่งงานสีเขียวน้ำทะเลไม่ปักข้ามเฉดเขาจะเป็นลายปักที่ออกโทนเขียวเหมือนกันนะคะแบบนี้ถ้าปักข้ามเฉดอะมันจะแบบเขียวแดงเนาะมันก็จะแปดไปหน่อยอันนี้คือจะปักโทนเขียวด้วยนะคะตัวอื่นๆจะปักโทนแดงอันนี้จะปักโทนเขียวแล้วก็สีนี้กับแบบนี้ส้มว่ามันเหมาะกันเป็นอะไรที่ขายดีมากๆมาตลอดไม่ว่าจะเป็นผ้าประเภทไหนเขียวน้ำทะเลคือขายดีตลอดแล้วคุณแม่ลองดูมันดูแบบมันดูลุคแบบ คุณนายอะมันดูสุภาพเรียบร้อยอะแล้วมันดูผู้ดีมากในโทนสีนี้เนาะถามว่ามันดูเป็นสีที่แบบ เป็นโทนเย็นมันดูแบบไม่ได้มืดมากแล้วก็มันก็ดูแบบไม่ได้ฉูดฉาดมันก็เลยเป็นสีที่แบบทุกคนหลายคนน่าจะแบบชอบแล้วก็เลือกกันนะคะโทนเขียวน้ำทะเลค่ะ ดูเย็นตาสบายตาแต่ก็คือไม่มืดเลยเห็นไหมคะด้านหลังคือแบบเป็นม่านโทนสีเทาอะไรเงี้ยเทาน้ำตาลหรือว่าโทนอันนี้ดอกไม้เอาเขียวไม่ลงจริงเขียวเด่นเลยนะคะนี่เขียวน้ำทะเลของหนูเสื้อหนูเด่นเลยนะคะอันนี้เชียร์จริงๆเป็นตลอดกาลเลยเขียวน้ำทะเลเนี่ยนะคะก็เลยใส่มาให้ดูด้วยนะคะมันเหมาะกับแบบเขาด้วยสำหรับสีนี้นะคะมีทั้งหมด10สีหนูขึ้นชาร์ตสีไว้ให้ถ้าคุณแม่ดูไม่ทันคุณแม่หยุดชาร์ตสีนะคะเดี๋ยวหนูขึ้นไว้ให้ท้ายคลิปแบบว่ายาวๆเลยนะคะแล้วก็เขียนระบุชื่อสีด้วยแล้วก็ขึ้นชาร์ตเป็นตัวเลขไว้ด้วยคุณแม่สั่งเป็นตัวเลขก็ได้นะคะสีที่1สี2ก็ได้หรือว่าคุณแม่จะสั่งเป็นสีชื่อสีก็ได้นะคะไปสั่งชื่อสีก็ได้นะคะคุณแม่ตัวนี้นะคะราคาเพียง750 บาทลดราคามาให้นิดนึงนะคะลดราคามาให้นิดนึงนะคะในสัปช่วงนี้เนาะถ้าใครสนใจสั่งรหัส904นะคะ ทวนไซส์ให้ตัวนี้เป็นงาน free size อกเสื้อ44ความยาวประมาณ 22.5 ค่ะ ขอบพระคุณมากๆนะคะสวัสดีค่ะ ขอบพระคุณค่ะ เดี๋ยวหนูขึ้นชาร์ตสีไว้ให้นะคะใครดูสีไม่ทันหยุดคลิปไว้ก่อนหรือว่าทักไลน์มาได้เดี๋ยวหนูส่งสีให้ดูค่ะ